สวัสดีครับ เช้านี้วันหนึ่งในฤดูหนาวนะครับ Winter in Bangkok ครับ บริเวณสวนสาธารณะพระราม8ครับผม เรามาชม
既然
แสงสีเงินนะครับ บนแผ่นแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม
没想到这是最后结束的演出，我要怎样追回失去所有？你闭上眼眸，仿佛说出奢求。既然你是选择是主动退出，就别再留下回忆里的心。谁都不愿意读，早该感情路。原来我自己是一个感性动物。你就这样一道道的剥削幸福，
วันนี้ทราบว่าน้ำทะเลหนุนนะครับน้ำขึ้นครับ
最后把缘分伤害到体无完肤。
แม่น้ำเจ้าพระยาก็
太多的誓言，
ปริ่มตลิ่งเหมือนกันครับว้าว
最终成将就。
นะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ วันนี้เรือทุกลำนะครับ
就这样一次次的剥削幸
นี่เรือโดยสารเจ้าพระยาครับ
我无话可说，像是哑巴在点头，承认爱你就放你去走。
เอาจริงๆแล้วเมืองไทยขยะก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือขวด น้ำอัดลมต่างๆ ซึ่งเป็นพลาสติกครับ นะครับ นี่คือสภาพของน้ำล้นตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา
没想到这是最后结束的演出，
ในปลายเดือน มกราคม 2568 ครับ
我要怎样追回失去所有？你闭上眼眸，仿佛说出奢求。
เห็นไหมครับว่าน้ำล้นตลิ่งเลยทีเดียวครับ
既然你是选择是主动
ฝั่งกโน้นนะครับคือวัดสามพระยาวรวิหารนะครับ
别再留下回忆里的心。
ตรงถนนสามเสนครับ
谁都不愿意读，早该感情路。原来我自己是一个感性动物。
นี่ก็คือบรรยากาศสวนสาธารณะพระราม8นะครับ
你就这样一道道的剥削幸福，
หรือคนโบราณก็ว่าบริเวณโรงเหล้าบางยี่ขันเก่านะฮะ
最后把缘分伤害到体无完肤。
ตรงนั้นก็คือสถาบันดนตรี
太多的誓言，最终成
อาคารคีตราชนครินทร์นะครับ
将就。
สวยงามเลยทีเดียวฮะ
你就这样一次次的剥削幸福，
ช่วงเช้าครับก่อนเข้างานก่อน 8:30 นะครับ
我无话可说，像是哑巴在点头。
ผมก็เดินมารับลมนิดนึงนะฮะ
承认爱你就
แต่เมื่อวานในลมแรงไปนิดนะฮะ วันนี้ลมดีหน่อย
放你去走。
เห็นไหมครับ น้ำล้นตลิ่งเลยทีเดียวครับ ตรงนี้ก็คือ ลีลาวดีนะครับ ที่ผละใบแล้วก็ออกดอกสีชมพู สวยเลยครับ นี่คือความงดงามของ winter ครับ ฤดูหนาวที่ สวยนะครับ อากาศดีๆนะครับ งดงามเลยทีเดียวครับ นั่นคือพระบรมรูป รัชกาลที่ 8 ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลครับ ข้างๆหลังก็คือ สำนักงาน โครงการอันเนื่องพระราชดำริครับ เรือขนสินค้านะครับ เรือพ่วงก็ยัง ใช้ชีวิตปกติครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าของ สวนสาธารณะพระราม8นะครับ บริเวณนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เราก็มานั่งชมเรือพ่วงนะครับ แล้วก็สูดอากาศ โอ้วันนี้ ผมว่า PM น่าจะน้อยนะฮะ 2.5 เพราะว่าผมเห็นก้อนเมฆข้างบนได้แล้วอะ เมฆสวยเลยทีเดียวนะฮะฤดูหนาวนะครับ นี่คือวิวสะพานพระราม8นะครับ ในช่วงเช้า นะครับ ตรงนี้คือพระบรมสา อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 8 นะครับ ใน background ก็คือ โครงการอันเนื่องพระราชดำรินะครับ ตรงนี้ก็มุม ลีลาวดีสีขาวครับ สวยเลยทีเดียว เช้านี้นะครับผมก็จะเข้าทำงานแล้วนะครับ ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนั้นคือหัวหน้าสวนสุดหล่อครับ